สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับครูปีใหม่นะคะ ครูปีใหม่อยู่ที่ H.O.P.S Studio นะคะ วันนี้ครูปีใหม่จะมาสอนวิธีการขยับสะโพก ขั้นเทพนะคะ ที่ทุกคนแบบว่าดูนักเต้นระบำหน้าท้องแล้วอุ๊ย ขยับสะโพกอะไรได้เร็วเบอร์นั้น เดี๋ยววันนี้เรามาดูกันว่าเขาทำยังไงค่ะ ค่ะ เริ่มจากการยืนแบบเบสิกของการเต้นระบำหน้าท้องก่อนนะคะ เราจะเก็บก้นเข้ามาปึ๊บนะห้ามแอนก้นออกไปนะ เก็บก้นเข้ามา เก็บหน้าท้องนะคะ ทีนี้เราจะทำท่า hip up ก่อนนะคะยกสะโพกขึ้นทางขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ทีนี้พอเริ่มขยับจนคล่องแล้วนะคะ เราทำเร็วขึ้น เพิ่มเบอร์ค่ะ เพิ่มเบอร์ เร็วขึ้น ทีนี้เราจะเริ่มขยับสะโพกเร็วๆนะคะ การที่เราสั่นสะโพกแบบนี้นะคะ ในการเต้นระบำหน้าท้องเราเรียกว่าการทำ shimmy ตอนนี้เรากำลังทำ shimmy นั่นเอง ขยับสะโพกเร็วๆ ทีนี้เราก็จะเริ่มขยับสะโพกกับทุกท่าได้นะที่นักเต้นระบำหน้าท้อง ขยับสะโพกกันเร็วๆค่ะสำหรับในท้ายคลิปนะคะ เราก็จะมีเทคนิคนะคะในการทำท่า shimmy มาบอกกันนะคะ เริ่มจากการเก็บก้นเข้ามา งอเข่าลงนะคะ งอเข่าลงเสร็จแล้วเรายกสะโพกข้างขวาขึ้น up สะโพกซ้าย สะโพกขวา อย่าลืมว่าเราจะต้องเก็บก้นอยู่และเก็บหน้าท้องเข้าไปนะคะ สะโพกซ้าย สะโพกขวา สะโพกซ้าย ทีนี้พอเราเริ่มทำได้คล่องขึ้นนะคะ เราก็จะเริ่มขยับเร็วขึ้น ขวา ซ้าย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  ไม่มีอะไรค่ะ ท่านี้อยู่ที่การที่เราจะขยับก้นขึ้น ให้ได้สูงที่สุด ข้างซ้าย ขวา ซ้าย ขวา พอเราทำคล่องเราก็ทำให้เร็วขึ้น ก็กลายเป็นชิมมี่แล้วนะคะการเต้นระบำหน้าท้องนะคะ อย่างชิมมี่เมื่อกี้เนี่ยมีประโยชน์มากมายเลยนะคะ สามารถทำให้เราเนี่ยกระชับช่วงเอวนะคะ ช่วงนี้คลอดขึ้นได้เลย แล้วก็ยังมีท่าอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้เรามากระชับสัดส่วน แล้วก็มาเต้นเข้าจังหวะกันให้สนุกสนานนะคะ ถ้าใครอยากจะรู้เทคนิคมากกว่านี้นะคะ เรามาจอยคลาสกันที่ H.O.P.S Studio ค่ะ